โอเคแล้วก็มาปั่น คือชั้นนี้
ฟินคือตัวไหน
ฟินก็คือตัวชักโครกอะที่โชว์บอกว่าที่โชว์บอกว่าโชว์แบบเกลียดมันอะตอนชโลอะ เขาก็เกลียดนะเว้ยเพราะว่ามันแบบเคลื่อนที่ช้าแล้วยิ่งคนปั่นเครื่องสุดท้ายแล้วรีบเปิดโชว์คิดดูดิ
ใช่เจอกล่องผ้าพันแผลอะไรก็มา
โชว์ก็ต้องเขาก็ต้องเอาให้โชว์
หวาย อะไรเนี่ยอยู่ๆมันก็วิ่งมาหากู
โอ้ย stamina โชว์ใกล้หมดยัง
เชี่ย มันอยู่ตรงนี้เขาขอปั่นอันนี้เขาปั่น
โอเคแล้วโชว์ก็ช้าเหมือนเดิม
น่ะ มันจะช้า
แล้วยิ่งสัตว์ประหลาดมาตอนโชว์ปั่นเสร็จเนี่ยโอ้โห
มีแค่ตัวเดียวเหรอปีศาจ
มันมีสองตัวมันมีฟินด้วย
ปินตัวไหนวะ
ตัวชักโครกไงที่ทำให้เราช้าลง
ติดกับคนใส่ฉันมันไม่หล่อแต่ไม่หนุ่มไม่ก็ชื่อจ้า
เฮ้ย
ของ
ตัวนี้วะ
เจอเทปบอกกันด้วยเด้อ
อย่างฉัน
ฟินอะอีกตัวนึงคือฟินอะ มันขึ้นมาให้อะ
น่ะ มันกระตุกของกูอะ
ตาแมทนีน
คือกูต้องไปก่อนใช่ไหมเดี๋ยวปีศาจมา
ใช่
เดี๋ยวกันนะเจอแต่ความ คนเนี่ยไปเทียบ มันมาไหม
ไม่มานะเดี๋ยวเขาปั่นให้
พี่ทีกูปั่นกูเดี๋ยวกูปั่นเอง
เดี๋ยวเขาปั่นครึ่งนึงไง
มึงแค่เฝ้ากูก็พอละ
อ๋อไอ้นี่
ทิปทิปมึงปั่นยังไงแค่นี้มันก็ไม่เสร็จให้มึงหรอกกูขอปั่นเถอะ
แป๊บเดียวเนี่ย
นี่มัน
พี่ทิปกูอยากปั่นอีกเครื่องกูจะได้เก็บตังค์ไปซื้อสแควร์ป่ะ
เน็ตมันโคตรกากเลยกดไม่ไม่ได้วะ อ๋อเขา มันกดไม่ได้เป็นไร รีแม่งเลย
ไปทิปดองเดี๋ยวรอ
ไปเถอะ
ไปเร็วทิปไปเร็วทิปไปเร็ว
มันกินไม่ได้อ่ะแต่มันกินน้ำโค้กได้ ค่อยไม่เห็นฟินเลยอ่ะ อุ๊บ กดกินไม่ได้วะ
เดี๋ยว ไปฟัง ว่านะพี่กบกูว่าแล้วว่า
เย้
อะไรอ่ะ
เขาซื้อได้
โอ้แต่กูยังไม่ได้นี้แต่กูยังไม่ได้นี้
เขาซื้อได้
แต่ว่า อันนี้หัวใจเรายังไม่ลดเลยนะอีกเนาะ
ใช่ไงแต่ตอนนี้เทปเขาเหลือสิบเอ็ด แลกกับการที่
เอ็งซื้ออะไรไปอ่ะ
เอาผ้าพันแผลมาแล้วก็มีไอสายจัม
อย่าให้ฉันต่อไปไฟดับฉันขอนะยายฉันต่อไปไฟดับ อย่าเด็ดขาด
โชว์เขากินไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยฉันปั่นฉันปั่น อะไรอ่ะกูมาก่อนนะ โอ้โหฉันไม่อยากจะคิดสภาพว่าถ้าฉันไม่ออกจากลิฟต์มันจะเป็นแบบไหน หนักกูกดก็ไม่ได้กูกดก็ไม่ได้แล้วก็กดก็ไม่ได้
มันแดกไม่ได้มันเป็นอะไรอ่ะ
ผมก็เสีย
หรือว่าเขาต้องขาวอย่างนี้คือมันกินไม่ได้อะโชว์
ก็ผมมันไม่หลงไอ้หนุ่มหน้าจิ
สาวมันสองสี่ห้าหมื่น
เกมโปรใช้
ไอที่วันนี้เราจะเล่นถึงชั้นอะไรดีชั้นสามสิบไหม
โอ้โหก็ได้อยู่ถ้าโชว์อยู่รอดนะ ตั้งแต่อัปเดตมามันจิ๊บจิ๊บเลยอะเรื่องง่ายๆเลย
เนส
มันกินไม่ได้เนี่ย ใช้ไอเทมฟื้นฟูความแข็งแกร่งโดยสิบห้าเป็น เวลาสิบห้านาที
แบบนี้
เนี่ย ก็กูกินไม่ได้ สรุปกูใส่ของได้แค่สองอย่าง เออบล็อกเทนก็มาฝั่งนี้ป๊อปปี้ก็มา ไม่โดนกัดง่ายๆหรอกเว้ย มันกินไม่ได้เนี่ยเป็นเหี้ยอะไรวะ อึ๊บ โชว์อย่ามาบล็อกเทนอยู่
ไปอยู่ตรงนี้ เร็วๆอีกที เดี๋ยวเครื่องนี้กูจัดการเอง
เขาจัดการเครื่องยากๆแล้ว
อืม
เนี่ยมันเด็กไม่ได้เอ้ยมันกินไม่ได้ โอ๊ยกูรำคาญป๊อปปี้ว่ะ อีห่า
โอ้โห
เออไอ้ที่บอกเขาเห็นป๊อปปี้วิ่งเล่นกับเองด้วย
มันไม่ได้วิ่งเล่นนะมันจะกัดกูอ่ะ ใช่แล้วมันก็จะกัดแล้ว มึงมันไม่ได้วิ่งเล่นไว้มึง กูว่าแล้ว กูโดนแล้ว มึงมันวิ่งเล่นกับมึงเหรอ
กูไม่กลัวเพราะมันโง่ อีทีมึงไม่ปั่นอีก๊อปปี้มา
กูเห็นแล้ว กูหันซ้ายอยู่หันขวา
มันเสี่ยวอย่างนั้นมันก็ค่อนข้างจืด อันตื่นมาจากแกนะ
กูหวังว่ากูเข้าลิฟต์ไปแล้วเอิม daddy จะขายของดี
ไอ้ เดี๋ยวกูล่อให้บล็อกเทนใช่ไหม
ไม่ต้อง โอ้โหแล้วมันเพิ่งเสร็จตอนที่เอิม ปีศาจแม่งเดิน มึงคูกูแดกมึงมึงคูกูแดกไอ้นี่ไม่ได้อะ
กดไม่
กูกดเท่าไหร่มันก็กินไม่ได้ แล้วมึงดูนะกู reset แล้วนะกินไม่ได้กินไม่ได้เพราะว่า อะไรอ่ะ อันนี้ไหมมันจะสุ่มของให้เราโชว์อันนี้อันนี้มันจะสุ่มของ
อยากลองว่าใครจะชนะเราลองเจอมานี้กัน
โชว์ไม่ประมาท
เอ้า
เย้ daddy ใจดีโชว์ได้อะไร
มึงได้ไงอะทำไมมึงได้อะ
โชว์ได้อะไร
แบบปาล์มแต่มึงได้ทำไมมึงได้อะ
ไม่โชว์โชว์
ได้
โชว์ได้อะไร หืม
ตัดตก
โอ้ย
มันนี่
มันก็กดใช้ไม่ได้
จะเอาไม่ได้แล้ววันเนี้ย กดช่วยได้เจ็บเลย
เขาใกล้เสร็จแล้วเด้อ หนึ่งสองสาม
ไม่กลัวไม่กลัว เออเออเออเป็นอยู่เรื่อยมา
ไอทีถ้าเราเล่นถึงชั้นที่สามสิบตอนนี้เขาไม่ตังห้าร้อยเขาจะได้เท่าไหร่
โชว์ก็ได้สักประมาณหนึ่งพันเหมือนเขาอะ
พันเลยเหรอ
ใช่
ตอนนี้รู้สึกใจพร้อมดีบล็อกเทนมาว่ะ
คอสโมมา
ตอนนี้บล็อกเทนมาฝั่งกู
หนูแบบคือใจหนูนะคือใจหนูแบบ สิ่งที่หนูจะทำการต่อไปก็คือหากล่องยา ให้โชกุน โช มันมามันมาไปดิฝั่งนี้มีคอสโมไหมไม่มี
ได้ตัวอยู่แล้วยังไม่ได้โอเชียเลย ไอ้ บอกว่า
ถ้า
อติเทพกูยังไม่ได้รู้สึกว่า
ถ้ากู ถ้ากูมีไอวอลนะกูกูแบบกูตั้งกูตั้งแบบทุกทิศเลยทุกทิศที่มันมีควาทุกทิศที่แบบมันมีอืมกั้นแล้วปีศาจพังไม่ได้
นั้นจะหมดไปแล้ว ไอ้นั่นนี้ ทำดูดิ ไอ้แต่นี้มันห้าตัว
โชว์ไปรอหน้าลิฟต์เลย กำลังปั่นอยู่อ่ะ โอ้ยคอสโม
แม่งเลย
มีลูกอมแล้วฉันวิ่งไวมีลูกอม